สวัสดีครับ ผมชื่อ Somshine jaikham ผู้นำรุ่นที่ 9 ของทีม Elite SC ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของธุรกิจ Joy Coin ในวันนี้ครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ 10 เหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาปรับ mindset กันก่อน การทำธุรกิจเครือข่ายเปรียบเสมือนการเรียนมหาวิทยาลัยครับ คือเขาไม่ได้บังคับ จะไปเรียนก็ได้ ไม่ไปเรียนก็ได้ สอบก็ได้ ไม่สอบก็ได้ เข้ามาง่ายครับ แต่ว่าออกยากจริงไหมครับ ก็เหมือนกันครับ ธุรกิจเครือข่าย ใครก็สามารถสมัครได้ ไม่จำกัดวุฒิ จบป .3 ป .4 ก็สมัครได้ เรียนไม่จบก็สมัครได้ จบปริญญาเอกก็สมัครได้ครับ ขอแค่ให้คุณมีใจรักก็สามารถสมัครกันได้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจครับค่อนข้างน้อย เพราะว่ามันจะมีแค่ 3% เพราะฉะนั้นครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากเป็นคน 3% หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ เพื่อนๆจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำ และผมอยากให้เพื่อนๆระลึกไว้เสมอครับว่า นี่มันคือธุรกิจของเรา คราวนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ 10 เหตุผลที่ทำให้เพื่อนๆล้มเหลวในธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ครับ ข้อแรกครับเพื่อนๆยังเคลียร์ตัวเองไม่ชัด คือว่าเพื่อนๆครับยังไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามาในธุรกิจนี้เพราะอะไร ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอนครับกับธุรกิจนี้ หรือว่ายังไม่ได้เริ่มต้นที่จะตั้งเป้าหมาย และลงรายละเอียดกับมัน เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาครับ เพื่อนๆจะต้องมีเป้าหมายในชีวิต ถามว่าเป้าหมายคืออะไร ก็คือสิ่งที่เราต้องการครับ สิ่งที่เราอยากได้จากธุรกิจนี้ แล้วเพื่อนๆครับจะต้องลงรายละเอียดกับมันลงไปด้วยครับ ว่าในแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละวันเพื่อนๆจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เพื่อนๆไปถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ คนเราครับถ้าทำอะไรโดยที่ไม่มีเป้าหมายครับ หรือว่าไม่รู้ว่าทำไปทำไม ย่อมไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ 2. เพื่อนๆรับผิดชอบชีวิตไม่ได้ 100% การทำธุรกิจครับให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่นักธุรกิจทุกคนรวมถึงเพื่อนๆเองครับจะต้องมีก็คือว่าการรับผิดชอบชีวิตให้ได้ 100% ไม่ต้องบอกไม่ต้องเตือนครับ เพื่อนๆต้องรู้ว่า ควรจะทำอะไรบ้างในธุรกิจนี้ เพราะว่านี่มันคือธุรกิจของเรา เช่น วันนี้มีประชุมหรือว่าเทรนนิ่งก็ควรมาให้ตรงเวลาครับ ไม่ต้องรอ upline มาตาม อย่ารอเวลาครับ แต่จงใช้เวลาที่เพื่อนๆเสียไปในแต่ละวัน ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดครับ 3 ครับเพื่อนๆ ไม่ได้มีใจรักจริงๆ หลายคนครับที่เข้ามาในธุรกิจนี้เพราะว่าไม่ได้มีใจรัก แต่ว่าเข้ามาด้วยจุดประสงค์อื่น ถ้าเพื่อนๆครับยังปรับตัวเองให้รักธุรกิจนี้ไม่ได้ครับ ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าธุรกิจนี้มันใช่ครับ เพื่อนๆจะต้องทำสิ่งที่ใช่จนกว่าจะชอบครับทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุด เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนครับมักจะพูดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากทำในสิ่งที่เขารัก เพราะฉะนั้นครับจงทำธุรกิจนี้ด้วยใจรักจริงๆ 4 เพื่อนๆเห็นเงินเป็นพระเจ้าครับทำไมผมถึงไม่ให้เพื่อนๆเห็นเงินเป็นพระเจ้า เพราะว่าคนที่เห็นเงินเป็นพระเจ้าครับมักจะได้เงินเป็นแค่เศษเงิน มีธุรกิจเปิดใหม่ก็ย้ายไปย้ายมาครับกระหายเงิน โดยที่ไม่สนใจว่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่าครับ คิดว่าได้เงินเร็วได้เงินไวครับก็ไปสมัคร แต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำครับก็คือว่าจงทำตัวเป็นพระเจ้าของเงิน แล้วเพื่อนๆจะได้เงินเป็นก้อนครับ เพื่อนๆสามารถที่จะควบคุมเรื่องเงินได้เป็นอย่างดีกันด้วย 5 เพื่อนๆไม่ยอมเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าทักษะในการทำการตลาดครับจะเป็นตัวบ่งชี้ความสามารถในการทำเงิน เหตุผลที่เพื่อนๆมีรายได้เพียงแค่เท่านี้ครับก็เพราะว่าเพื่อนๆมีทักษะเพียงแค่เท่านี้ การพัฒนาตัวเองครับอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้สูงขึ้นตามความสามารถครับ แล้วก็จะมีคำถามยอดฮิตครับว่าทำไมชวนคนแล้วเขาไม่สมัคร โปรโมทแล้วโพสต์เว็บแล้วทำไมคนถึงไม่กรอกข้อมูล ธุรกิจไม่ดีหรือเปล่า ทีมไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าระบบไม่ดี ผมจะตอบว่าเพราะว่าเพื่อนๆไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ถึงไม่มีทักษะอะไรเลย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในธุรกิจครับ 6 นะครับ เพื่อนๆดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำ คนพวกนี้ครับก็มีเยอะเลย พอถามว่าบริษัทเป็นยังไง สินค้าเป็นยังไง แผนการตลาดเป็นยังไง รู้หรือยัง ก็มักจะได้ยินคำตอบว่ารู้แล้วครับ คนพวกนี้ครับรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงครับ สุดท้ายครับก็มาตายน้ำตื้น ตอบคำถามผู้สนใจไม่ได้ก็จบครับ หลายคนบอกว่าเคยทำธุรกิจตัวนี้มาก่อน ตัวนั้นมาก่อน เคยสปอนเซอร์คนได้เท่านั้นเท่านี้ แล้วทำไมวันนี้ครับคุณถึงล้มเหลวอยู่ล่ะ ตอบผมได้ไหมครับ อันนี้ไม่ได้ซ้ำเติมนะครับ แต่ว่ากรุณาโชว์ผลงานก่อน แล้วค่อยมาโม้ให้ฟัง เพราะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดครับ 7 ครับเพื่อนๆยังโลเลทำไม่จริง เพื่อนๆไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ไม่เชื่อว่าบริษัทดี ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ครับ ตัวเราเองยังไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วเพื่อนๆจะไปร้องขอให้ใครมาเชื่อครับ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับอย่าโลเลจงเชื่อมั่นและลงมือทำอย่างจริงจังให้สุดความสามารถ แล้วผลลัพธ์ที่เพื่อนๆได้ครับ มันจะคุ้มค่า 8 ครับเพื่อนๆไม่ทำตัวเป็น upline ที่ดี ต้องบอกก่อนนะครับว่าองค์กรเป็นหัวใจหลักสู่ความสำเร็จครับ ถ้าเพื่อนๆดูแลคนในองค์กรดี เขาก็พร้อมที่จะทำงานและก็ทำเงินให้กับเรา แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี มันก็จะส่งผลเสียครับไปถึง downline ด้วย เพราะว่าแม่ปูเดินยังไง ลูกปูก็เดินแบบนั้น วันนี้ครับเพื่อนๆไม่ทำงาน ไม่เคยดูแล downline สุดท้ายครับเขาเห็นเพื่อนๆไม่ทำงาน เขาก็จะไม่ทำบ้าง เขาเห็นเพื่อนๆไม่ตรงต่อเวลา เขาก็จะไม่ตรงต่อเวลา เพราะฉะนั้นครับจงทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เขาเห็นก่อน เพราะว่าต้นแบบที่ดีมีค่ากว่าคำสอน 9 เพื่อนๆไม่เข้ากลุ่มสอนงานบวก training กลุ่มสอนงานของทีม Elite SC ครับ ก็เป็นกลุ่มที่เอาไว้สำหรับพูดคุยพบปะเรียนรู้งาน แล้วก็อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจจอยคอยอยู่ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆไม่เคยเข้ากลุ่มสอนงานเลย แล้วเพื่อนๆจะรู้ไหมครับว่ามีข่าวสารอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้าง เกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำหรือว่าเพื่อนๆครับ จะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจนี้อย่างไรบ้าง จริงไหมครับ แล้วก็เพื่อนๆครับไม่มา training อันนี้ก็สำคัญมากครับ เพราะว่าเนื้อหาในการ training ในแต่ละสัปดาห์ก็จะสอนไม่ซ้ำกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพลาดวันใดวันหนึ่งครับ เพื่อนๆก็จะไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็การเข้ามา training ครับแบบสดๆก็จะช่วยให้เพื่อนๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมด้วยครับ 10 ครับเพื่อนๆไม่รู้ว่านี่คือธุรกิจของเรา หลายคนครับคิดว่าพอสมัครเข้ามาแล้วก็รอให้ upline โยนคนมาให้ ไม่ยอมพยายามครับที่จะทำด้วยตัวเอง ยังเอานิสัยของลูกจ้างมาใช้กับธุรกิจเครือข่ายครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าวันนี้ upline เห็นคุณไม่ทำงาน แล้วถามว่าเขาจะโยนคนไปให้คุณไหมครับ ก็ไม่ให้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นครับคุณก็ต้องทำงานก่อน แล้วนี่มันก็คือธุรกิจของเราครับ ไม่ใช่ของ upline คุณทำคุณก็ได้ครับ คุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้ เพราะว่าธุรกิจครับที่เพื่อนๆได้เสียเงินไป ก็ต้องการกำไรจริงไหมครับ เพื่อนๆครับต้องคิดแบบนายจ้างครับ หรือว่าเจ้าของธุรกิจ ว่าเพื่อนๆควรจะต้องทำอะไรบ้างในธุรกิจนี้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆที่บอกว่าทำธุรกิจนี้แล้วขาดทุน ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วครับ ธุรกิจนี้ลงทุนแค่ครั้งเดียว แต่ว่าเพื่อนๆยังมีเวลาคืนทุนอีกทั้งชีวิต แต่คนที่ทำให้เพื่อนๆขาดทุนครับ ไม่ใช่ธุรกิจ แต่คือตัวของเพื่อนๆเองนั่นแหละ จริงไหมครับ เพราะว่าเพื่อนๆไม่ยอมทำให้มันคืนทุน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ